สวัสดีครับ วันนี้เรามาว่าถึงเรื่องอาการบาดเจ็บของทางเฮแบร์ตี้ เฟอร์นันเดสกันนะครับผมมิดฟิลด์ชาวบราซิลของทางการท่าเรือนะครับ ก็สืบเนื่องเมื่อในแมตช์ที่ผ่านมาครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับผมที่ทำคลิปเมื่อวาน ยี่สิบสี่ วันเสาร์ก็เป็นทางการท่าเรือครับ เปิดบ้านเจอกับทาง พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับ เป็นการเปิดบ้านรังชั่วคราวนะครับผมเล่นที่ บี จี ปทุมหรือว่า ลีโอสเตเดียมนะครับ เรื่องนี้ก็อยู่ที่นาทีที่ สี่สิบสอง ของการแข่งขันนะครับผม เป็นทางกิติศักดิ์โฮชินครับ มิดฟิลด์ตัวรับของทาง พี ที ประจวบก็เข้าไปสกัดขาของทางเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับแหมจังหวะนี้ก็เข้าหนักอยู่พอสมควรนะครับผม พอเฮเบอร์ตี้ล้มลงไปก็จับที่ช่วงข้อเท้านะครับ แต่ก็ดูเจ้าตัวก็ ยังพอเล่นได้อยู่พอสมควรนะครับผมจับข้อเท้าสักพักหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาเล่นใหม่นะครับ แล้วเวลาก็ผ่านไปเกือบจะหมดครึ่งแรกครับแหมเฮเบอร์ตี้ได้บอลจังหวะสุดท้ายแล้วก็จับบอลแล้วก็ขอให้อะไรอ่ะ ขอให้ทีมฝ่ายตรงข้ามหยุดเล่นนะครับผมเจ้าตัวไม่ไหวครับก็เลยเตะบอลทิ้งไปนะครับ พอเตะบอลทิ้งไปเจ้าตัวก็รอปฐมพยาบาลเลยนะครับผม แล้วดูจากภาพการถ่ายทอดสดของทาง ทู ฟอร์ ยู ก็ เฮเบอร์ตี้ก็จับช่วงหัวเข่านะครับแหมการเป็นนักกีฬานี่ถ้า มีอาการบาดเจ็บตรงช่วงหัวเข่าบ่อยๆนี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม แต่เราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าในนัดหน้าเฮเบอร์ตี้จะลงเล่นให้กับการท่าเรือได้หรือไม่นะครับผม ในตอนนี้ก็ต้องดูอาการแล้วก็ดูข่าวกันอีกทีนะครับว่าอาการเป็นอย่างไรนะครับผม และคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ วันนี้มาแบบคลิปสั้นๆนะครับผม ในคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามครับ เช่นเคย และคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ